สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion ค่ะ คลิปนี้มาสร้างแบบเสื้อคอปกในตัวแขนกุดกันนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วได้ทำคอปกไว้แล้ว คลิปนี้ก็มาทำตัวเสื้อกันค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ซึ่งการทำแขนกุดถ้าไม่เก็บแขนแขนจะว่างค่ะ ก็ต้องเก็บนิดหนึ่ง จากเส้นบ่าหน้าให้เก็บหนึ่งเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นมาที่เส้นอก ชิ้นหน้าจะไม่เก็บเกล็ดนะคะ จะปล่อยเลยค่ะ แต่จะไปเก็บเกล็ดชิ้นหลังค่ะ แล้วก็ผ่าออกมาเลยค่ะ ปิดสกอตเทปไว้ค่ะ ให้แทรกกระดาษนะคะ จะโค้งเส้นใหม่ค่ะ จากเส้นรักแร้ให้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า ตีเส้นบ่าหน้าใหม่ค่ะ ให้ลดลงครึ่งเซนติเมตรก็จะเหลือ สิบหกจุดห้า ตะเข็บไหล่เก็บเข้า หนึ่งครึ่ง โค้งเส้นรักแร้ให้สวยงามค่ะ แต่งเส้นให้กลืนกันให้สวยงามนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ในส่วนนี้จะโป่งพองอยู่นิดหนึ่ง จากเส้นเอว ทำเส้นใหม่เลยค่ะ ผ่าเลยค่ะ แล้วก็แทรกกระดาษเข้าไปนะคะ แล้วก็ตีเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็แต่งเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็ตัดเลยค่ะ ในส่วนของเส้นเอว ก็เก็บนิดหนึ่งค่ะ เก็บเข้าสักหนึ่งเซนติเมตร ถ้าใครที่มีหน้าท้องในส่วนนี้ก็โค้งมานิดหนึ่งค่ะ สักครึ่งเซนติเมตร ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ในส่วนของรักแร้ให้วัดขึ้นมา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เท่ากับชิ้นหน้า เส้นตะเข็บไหล่วัดให้ได้เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ คอหลังลึกครึ่งเซนติเมตร เส้นข้างคอ หนึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นรักแร้ใหม่ค่ะ ในส่วนของเอว ก็ขยับออกมาครึ่งเซนติเมตรจากแพทเทิร์นเดิมค่ะ ซึ่งแพทเทิร์นเดิมรอบอกจะบวกแปด หารด้วยสี่ ชิ้นหน้าบวกหนึ่ง ชิ้นหลังลบหนึ่งนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ บ่าชิ้นหน้า สิบหกครึ่ง บ่าชิ้นหลัง สิบเจ็ด โอเคอยู่ค่ะ ให้วัดดูบ่าหน้าบ่าหลังนะคะ เดี๋ยวผิดพลาด โดยปกติคนเราบ่าหน้าจะเล็กกว่าบ่าหลังครึ่งหรือว่าหนึ่งเซนติเมตร เวลาวางผ้าชิ้นหลังก็วางเป็นสันทบ แล้วก็มีเกล็ดนะคะ ชิ้นหน้าก็วางผ้า สองชิ้นเผื่อเย็บโดยรอบ ให้วัดรอบรักแร้ชิ้นหน้าชิ้นหลังดูนะคะ สมมุติว่ารอบวงแขนได้ สามสิบเจ็ดเซนติเมตร เวลาทำแพทเทิร์นควรจะ สี่สิบสองเซนติเมตร ซึ่งจะต่างกัน สี่ถึงห้า เซนติเมตร ถ้ากว้างไปก็เก็บอีกค่ะ อาจจะลดลายตะเข็บไหล่ของชิ้นหน้าชิ้นหลังลงนิดหน่อยค่ะ คลิปต่อไปก็มาวางผ้าตัดกันนะคะ จะตัดกับผ้าคอตตอนเนื้อร้อยเปอร์เซ็นต์ สวยเลยค่ะ ใครสนใจผ้าตัดเสื้อจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ Lazada ขายทุกอย่างเลยค่ะ ผ้าทุกชนิด ตอนที่ทำงานภูเก็ตก็สั่งผ้าจาก Lazada มาใช้เหมือนกันค่ะ ทั้งผ้าลินิน ผ้าคอตตอน ของใช้เกี่ยวกับการตัดเย็บเสื้อผ้า Lazada มีขายทุกอย่างเลยค่ะ ราคาย่อมเยาไม่แพงมากค่ะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ